เก็บบ้านแล้วก็เจอ มันอยู่ในซอกหลืบของความรู้สึก
ราคาที่พี่บอกนี่มันซื้อได้เลยนะครับ
นี่
แต่ตอนนี้เนี่ยอ๋อ เฮ้ยอันนี้ขนมอะไรนะคุ้น
จำไม่ได้แล้วจริงๆมันไม่ได้เขียนเลยฮีแมนมันจะมีอยู่3เสื้ออยู่3เซตมันก็จะมีความเหนียวนิดหน่อยตามสภาพ อุปกรณ์ครบ ว้าว
ๆเออสมัยก่อนเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
กดมาเนี่ยก็จะบิน สมัยก่อนก็400-500
อืมถือว่าแพงมากนะโอ้โหนี่ฝาเขาเรียกอะไรนะ
700-800 ฝาน้ำฝาแฟนต้ามั้ง
ฝาน้ำอัดลมกล่องสุ่ม อะไรวะเนี่ย
อยาก
เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะได้ซื้ออะไร พบกับรายการนักรื้ออดีต นี่มีพวกอะไรบ้างนะครับที่
อันนี้ก็มี ของเล่นส่วนหนึ่งที่บ้านมีขบวนการมาร์คไทเกอร์คิง
อืม
เก็บบ้านแล้วก็เจอ มันอยู่ในซอกหลืบของความรู้สึก เมื่อก่อนก็เล่นแหละพอช่วยวัยเนาะ
อืม
มันผ่านไป 30-40 ปีเราก็ไม่ได้เล่นละเก็บไว้มันก็มีแต่ความเสื่อม ในปัจจุบันเราก็ไม่เล่นอ่ะ แล้วมันก็ไม่ใช่มันไม่มีที่เก็บด้วยอ่ะพูดตรงๆเลย
อืมอืม
มันจะมีพวกของอะไรนะเขาเรียกของแถมเนาะสมัยก่อนมีเยอะมีของพรีเมียมก็มีเยอะ
ของเล่นอย่างขนมอะไรเงี้ยเนาะพี่
ใช่ก็สูญหายไปตามกาลเวลาเก็บบ้านแต่ละทีก็หายไปแต่ละที
กาก้าคำคำเนี่ยไม่เหลือเลย
ไอ้ ไม่รู้ไปคำอยู่ไหนแล้วเนี่ยต้องคำหาก่อน
<laughs> เออเดี๋ยวมี
อันนี้บัสซา
เดี๋ยวมีสาธิตดูอีกทีด้วย
อันนี้เป็นตัวร้ายของเล่นสมัยก่อนน่ะอันนี้เกือบ40 ปีเนาะฟังก์ชันก็ไม่มีอะไรมากหรอกกดพัวมันก็ดิ้งออกไปนะก็จะมีตัวร้าย2 ตัว
อืมเด้ง สองชิ้นอ๋อ
นี่มีหน้ากากใส่
มี หุ่นยนต์สองตัว
อันนี้ดีนะเก็บเขาพ่อแม่เขาเก็บดีนะ
<laughs> เออสมัยก่อนเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
กดมาเนี่ยก็จะบิน สมัยก่อนก็ 400-500 700-800นี่อันเนี้ยเมอรี่คิงเนี่ย890ราคายังอยู่เลย
อืมถือว่าแพงมากนะ ถึงหรือเปล่าไม่รู้ ซื้อเมอรี่คิงนะ
890ทุกอันอ่ะมันยังเล่นได้หมด
เล่นได้หมดเอาแล้ว
ใช่ ดันกลับเข้าไป ก็จะอยู่นี่ แล้วก็เป็นรถ วัยเด็กมันสนุกมาก
เออใช่ใช่
อันนี้เป็นไรโน่ ไรโน่มันจะเป็นตัวใหญ่ Made in ฮ่องกงนะสมัยก่อน ของเล่นจะมี Made in ฮ่องกงมี Made in ไต้หวัน Made in Japan ถ้ากดอีกปุ่มหนึ่งมันจะ
ใช่
eject อีกคนหนึ่งออก
อือหือ
อ้าวพี่ไม่ออกครับพี่ออกมาก่อนครับ ปกติดีหน้ากากอะไรทุกอย่างปกติ
ไรโน่
ชื่อรถคือไรโน่ที่แปลว่าแรด
ชื่อรถ อืม
กดใหม่พี่ออกใหม่ครับ พี่ก็ไม่ออก
<laughs> สไลด์ข้างเลยนะ
คือ ในการ์ตูนอ่ะมันจะแบบเวลามีคนร้ายเข้ามาใช่ไหม เข้ามาประชิดเขาก็จะกดดีดพั่วออกไปข้างหลังก็จะแยกส่วนได้
อ๋อ
แล้วก็จะเอา
อ๋อ
ตุ๊กตาอีกคนนึง
คนหนึ่ง
มานั่งได้เป็นรถทอยอะแบบมาช่วยกันกำลังเสริมอะไรอย่างนี้เราจะแบบทำอย่างเงี้ยทำมาเป็นปืนยิงอะไรเงี้ย
อ่า อืมแค่นั้นเด็กๆก็สนุกแล้วอย่างเงี้ยโห
ใช่ดึงนี้เปิดออกมา
อันนี้ถือว่าลูกเล่นเยอะเนาะสมัยก่อน
ใช่ตีพวก หนุกหนานหนุกหนาน
ถือว่าลูกเล่นเยอะมาก
ฟังก์ชันยังอยู่ครบยังอยู่ดีใช้ได้เล่นเล่นได้เหมือนเดิมเลย
ครับ
ต้องขอบคุณพ่อแม่จริงเก็บดีจริงๆอ่ะเขารู้แหละว่าเป็นของรักเราสมัยก่อน
อ่า
พี่ไม่เจอมันมา20 กว่าปีแล้วนะพี่ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วมันก็หายไปในหลืบความทรงจำแล้วด้วยเอาจริงๆอ่ะถึงพวกนี้ถึงแบบสมบัติผัดกันชม
ใช่ นี่ดีกว่า กระป๋อง
ของฮอน
สมัยก่อนนี่ ราคาที่พี่บอกนี่มันซื้อได้เลยนะครับ
นี่
แต่ตอนนี้เนี่ยครับอ๋อ เฮ้ยอันนี้ขนมอะไรนะคุ้น
จำไม่ได้แล้วจริงมันไม่ได้เขียนเลย
ๆเป็นกระดาษก๊อปปี้เนาะ
ใช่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 เป็นกระดาษก๊อปปี้ในตัว
อ่าใช่ใช่ตอนนี้แหละ มีอะไรซ่อนไหมพี่
ไม่มีแล้ว เงินเมียเก็บไปหมดแล้ว Tiger King อันนี้ เนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ใส่ถ่านก้อนกลางสองก้อนแล้วก็เล่นเนี่ย แล้วเนี่ย ยิงเปิดยิงปิ๊ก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 
อันนี้ก็ยังเล่นได้อยู่ใช่ไหมพี่
วันนี้ไม่เล่นแล้ว ไม่ยิงแล้ว
ทิ้งหมด
เฮ้ยวันก่อน test
ตามกาลเวลาพี่พวกนี้
<laughs> ไอ้วันที่หาเจอยัง test ยังยิงออกอยู่เลยแล้วก็มันก็จะถอดออกมาทำอะไรของมันวะเดี๋ยวนะไม่ได้เล่นหลายสิบปีแล้ว ก็ไม่รู้ทำอะไรนะ จะวิดพื้นเหรอ แล้วตรงนี้มันก็จะแบบมีฐานล้อออกมา <laughs> ขำดิสมัยก่อน ไอ้ขานี่ก็ถอดได้ถอดมาทำอะไรไม่รู้ อันนี้ฮีแมน ถ้าจำไม่ผิดนะ ฮีแมนมันจะมีอยู่3เสื้ออยู่3เซตมันก็จะมีความเหนียวนิดหน่อยตามสภาพ อุปกรณ์ครบ ว้าว แล้วเขาก็จะมีโฆษณามีแก๊งไหนบ้างนี่ Evil นี่พวกตัวร้ายอันนี้พวกนี้คนดี ไลโอบลัสมันเป็นตัว
โอบัส
ชาวบ้านเขาไม่ค่อยเล่นกันหรอก บางคนก็ไม่รู้จักมันเป็นตัวที่ไม่ได้มีบทบาทโด่งดังอะไร
มีให้ไว้10,000แล้วเหนื่อยเลยคราวนี้
ทีบ๊อบนี่98 บาทสมัยก่อนไอเนี่ยเป็นตัวที่ถูกที่สุดละ
เอาแล้ว
นี่ยังไม่ทันทำอะไรเลยยางขาดละ
ราคาลดแล้วอย่างนี้
<laughs>
<laughs> ราคาลดแล้ว
นั่นแหละอันนี้1985 39 ปี
นี่พ่อฮีแมนเนี่ย
ก็ฮีแมนจริงมันต้องมีตัวล็อกได้ มันจะเอาไว้ใส่เนี่ยกับ หน้าเนี่ยแล้วก็คาดเอวเนี่ยก็จะมีเขาจะมีโล่แล้วเขาก็จะมีคาถาเขาเนี่ย
อ๋อนี่เสือฮีแมน
ใช่เสือที่ฮีแมนเอาไว้ขี่เนี่ยแต่ละตัวก็จะมียานพาหนะนะ เนี่ย เนี่ย ฮะ ดูดิ
ตีราคาซื้อเลยว่า จะจบไหมไม่จบ
บ้านเกือบเคยโดนไฟไหม้ตั้งหลายครั้ง
อืม
ถ้าวันนั้นโดนไฟไหม้ไป วันนี้ก็หายไปหมดแล้ว ไม่มีใครได้เห็นต่อไงเรื่องของเรื่องนะ
ใช่
แล้วก็จะเป็นเราที่คุยกับพี่น้องกันได้ว่า เมื่อก่อนเรามีอันนี้นะ เรามีอันนั้นนะ
อืม
จำได้ไหม
แต่ก็ไม่อยู่แล้ว
จำได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs> เด็กรุ่นใหม่ถามว่าเอาของเล่นพวกนี้ หรือเอา iPad ไม่ต้องหาคำตอบ
อืม
เดี๋ยวนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปไลฟ์สไตล์เด็กมันเปลี่ยน เราไม่สามารถทำให้เขากลับมาเป็นเด็กยุค 70 ได้ มันก็ตามนั้น เราต้องทำใจเราต้องเข้าใจ แล้วก็ ห่วงไว้ทำไมเนี่ยดูกิจตั้งหลายคลิป
อืม
ดูแล้วก็แบบว่า น้องมันก็ <laughs> ดูแบบน่ารักนะมันก็ เอาจริงเอาจังอ่ะ
อ่า
คือไม่ใช่แบบเหมือนเข้าไปกระเฮี้ยนกระหือรือจะไปปล้นเขาอ่ะ เฮ้ยมีของเว้ยมีราคาเว้ยกูจะเอาเว้ยอะไรเงี้ยถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืม
กระเด็นจากบ้านพี่ไปหลายคนแล้ว เริ่มติดต่อมาพี่ก็ไม่คุย รู้สึกได้อ่ะการคุยอ่ะ
อืม
แล้วพอพี่คุยกับกิจจริงๆก็มันก็ดีดี
ร้อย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 เลยติดลมบนเลย
สัมผัสได้อ่ะคนเรานะ
ติดลมบนเลย อันนี้ชุดนี้ราคามาแล้วนะครับเอาตรงๆเลยพวกนี้อย่างที่บอกพี่ก๊อฟอะผมไม่เป็นราคาเลยพวกนี้ไม่ถนัดไม่ได้เลยแต่กระป๋องนะผมรู้ราคาอยู่แล้ว
เคยมีคนมาขอ
อันนี้มีคือมีคนมาให้ราคาพี่ก๊อฟเขาไว้
พอจะรู้ราคา
สรุปของเล่นจบแล้วก็ได้เช่าพระเครื่องไปด้วยวันนี้จบไปหลายหมื
Oh my god.
่ น หลังจากที่ได้ไปซื้อของพี่ก๊อฟไปวันนั้นนะครับวันนี้พี่ก๊อฟก็สะดวกที่จะให้มาดูที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็ขับรถมาถึงบริเวณบ้านพี่เขาแล้วนะครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยเดินไป50
เห็นพี่เขาบอก
เมตรเดี๋ยวลองดู ถึงแววก่อนเป็นอะไรพี่ขายโชว์ห่วยปะ
หลังนี้ เกิดทันอยู่แต่ว่าไม่รู้เรื่อง แล้วพอมาพ่อแม่ก็ขายพืชไร่เนี่ยของสะสมแบบมันก็อิเละเขะขะละถามว่ามันเป็นอะไรเป็นพิเศษไหม
อ๋อ จุกกระจิกกระจุกกระจิก
สำหรับพี่ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเพราะเป็นของที่เห็นมา40กว่าปีแล้วแต่สำหรับกิจหรือคนอื่นพี่ไม่รู้
อืม อืม
อะไรไม่รู้เนี่ยเขาก็มาใส่ถุงไว้
โอ้นี่ของเล่นยังอยู่เลยเนี่ย
ใช่
นี่90เลยเนี่ยแถมรองเท้าไหมพี่เนี่ย
ใช่เก่ามาก ต้องมาลื้อดูอ่ะ
นี่
ทอมมี่คือพอมันโตแล้วลูกก็ไม่เล่นอะดูดิ iPad รักรักเหลือเกิน iPad อันนี้984
เก็บอย่างดีอ่ะ
ใช่นี่อ้าวเดี๋ยว
โอ้
กดนี่ฮะมันก็จะแบบเป็น
เออเป็นเส้นได้เออเหมือนทีวีจริงเลยที่มันเป็นเส้นเส้นเส้น
อะไรวะ ใช่เขากด โป๊ก
อืม
มี enter เห็นไหม กดอันไหนก็ได้เหมือนกันหมด
อืม เออเจ๋งอะ
นี่ก็คือ what is it เห็นไหม HORSE กด บีบปึ้งมันก็จะขี่มาโอ้ยสมัยก่อนสนุกมาก
โอ้ย
โอ้สนุกมากชีวิตมันแบบเราไม่มีเทคโนโลยีอะไรขนาดนี้
เออทีวีเลย ของเล่นคนรวยผมไม่มีโอกาสได้เล่นครับ มีโอกาสได้เล่นแค่พวกนี้ครับพวกของแถมเนี่ย
เออของแถมก็มีนะสนุก
เนี่ยพวกของเล่นของแถมเอานี่ไง นี่รองเท้าแน่นอน
อ๋อเออเนี่ยรองเท้านั่นบาจานะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ต่อยมวย เอาแล้ว
ยางไม่รู้ยางยังอยู่
นี่แหละ
อ้าวยางไม่ขาดด้วยเหรอ
เดี๋ยวลองต่อยก่อนได้เปล่า
เฮ้ยยางไม่ขาดเหรอ
แต่มันไม่เด้งกลับพี่เราต้องขยับมันเองพี่
อ๋อเพราะว่ามัน
เนี่ย อ๋อนี่แมวเนี่ย
นั่นนะนะ
เนี่ยแล้วก็มาเล่นต่อยกันเนี่ยเฮ้ยอันนี้ยังเด้งอยู่อ่ะพี่
อันนี้ทำไมแขนอันนี้น่าจะโดนไม้ไทสัน
โดนต่อยแขนหักแล้วเอ้ย
ไม่เป็นไรลูกนะ
แขนเดี้ยงมาแล้วเดี๋ยวดูว่าวันนี้จะได้ซื้ออะไร
มันเป็นของที่เราเห็นแล้วเราก็เฉยๆอ่ะเธอเปิดไฟให้หน่อย
ไปลุยชั้นสอง ชั้นนี้พี่บอกมีทีเด็ด
ที่เด็ดอะไรวะ
ไม่รู้ครับพี่แต่ผมรู้สึกได้เลย ลุยลือซื้ออดมาแนวธีตรรมะแล้ว
ใช่
พระเครื่องพระบูชาพระใหม่พระเก่าเราซื้อหมดเสียดายนะครับพระบูชาแต่ก่อนเคยมีขโมยเข้ามางัดแงะไปครับจึงเหลือแค่พระใหม่ๆและพระที่ไม่ได้เล่นหากันมากนักแต่เราก็ซื้อ
มันอะไรก็ไม่รู้อีเหล็กเขะขะมาก
ลุยเลยไหมพี่ซื้อเลยดีกว่า
ดูได้
ซื้อก่อนเลย กระจุกกระจิกผมแยกมาเลยนะพี่นะ
ดูเลย หมายว่าซื้อแฟบนะแล้วก็ได้แถมมาอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นไม้แขวนว่ะ
ไม่เคยใช้เลย ใช่ไม้แขวนเสื้อ
กุ๊กกิ๊กกุ๊บกิ๊บ แบ๊วแบ๊ว
อืม
มีเด็กด้วย
อืม
อันนี้ก็เอาไปใส่ตู้ได้นะ
อีตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดถ้าดึงแล้วมันร้องปะวะ
พริบตาได้จ้ะ
แล้วมันจะไปร้องได้ไงมันไม่มีฐานนะ
จักรจี้จักรจี้นี่มันจะมีใส่อยู่พี่
ข้างหลัง อ่า
คายทันออกมาสำลอกออกมา
เหมือนแม่จะซื้อมาให้ลูกใช้แต่ลูกไม่เคยใช้
ไม่เคยได้เหลา เก็บดี บาโลว่า มีอย่างนี้ด้วย
มันคืออะไรอ่ะ
บาโลว่าคือไอเหมือนโอวัลตินนะพี่
อ๋อ
และนี่ก็เป็นของแถมไม้แขวนเสื้อก็ซื้อหมดโอ้โหโมโห
ออมสิน
อ๋อนี่ออมสินกาย
บ้านเนี้ยเมื่อก่อนออมสินแถวบ้านนี้ก็ทำงานออมสิน
โอ้โหนี่ลมเดิมยังอยู่เลยนะพี่
เออ อะไรนะ
นี่ลมเดิม
โอ้ไม่รู้ลมหายใจใครเนี่ย โพลีโนสในความทรงจำพี่เลยยี่ห้อเนี้ย
เดี๋ยวให้ฟัง
แล้วข้างในเป็นไง
ผมว่ามียาสีฟันแต่ผมไม่มีของแถมเนี่ย
เอาเหรออ๋อนะมันก็ต้องหาคู่กันเองเห็นป่ะ
นี่เอาไปคู่กันเลยเนี่ยพี่ เออเนี่ยได้เลย อันนี้แค่ออเดิร์ฟใช่ไหมพี่
นี่ยังไปไม่เท่าไหร่ของบ้านเลย นี่กิจยังอยู่แค่จุดแรกของบ้านเอง
เอาแล้วเดี๋ยวดูตู้นี้
อือหือซื้อได
ของเล่นอีกชุดหนึ่ง
้
กระปุกออมสิน เออเนี่ยของแท้เลยอยู่ใกล้ธนาคารออมสิน
<laughs> ออมสินเกือบหมดอ่ะบ้านเนี่ย
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
มาอีกห้องหนึ่งครับ ห้องใต้หลังคา
เมื่อก่อนเขาอยู่กันจริงๆนะ บ้านนี้เมื่อก่อนอยู่หลายครอบครัว จากหน้าบ้านยาวไปหลังบ้านถ้าสุดพื้นที่ก็เป็น100 เมตร
ไม่มีสัตว์ประหลาดนะพี่นะ
ไม่น่ามีอะไรนะร้อนขนาดนี้ของเล่นสมัยก่อนนี่มีชื่อพี่อยู่เลยเนี่ย
ที่พี่เล่นใช่ไหม ยังมีชื่ออยู่เลย
นี่ชื่อพี่ชาย มันจะมีวงกลมอยู่ข้างในแล้วเราจะต้องเลี้ยงให้มันหมุนอยู่ข้างในวงกลมมันจะมีลูกบอลอยู่ลูกบอลผ่าเสี้ยวนะนี่ไง มันจะต้องอยู่ในนี้ แล้วเราก็ต้องเลี้ยงไว้ให้อยู่ข้างใน
ข้างนอกแดดร้อนแต่ข้างใน
ร้อนกว่า
โซนนี้นะครับก็ได้หลายอย่างโปสเตอร์ ป้ายสังกะสีและอื่นๆอีกมากมาย ไปลื้อต่อโซนหน้าบ้าน
ของเล่น นี่เกมคิงคองไหนก็
ซื้อได้เลย แต่ว่านี้เล่นบ่อยสุดละมั้งในเย็น
ใช่ ไอ้พวกนี้ไม่อินเจแปนนะ สมัยก่อนของเล่นต้องมาจากญี่ปุ่น
ผมเคยเล่นอย่างนี้นี่เคยเล่นเลยนี่เคยเล่น
อันนี้ไม่อินอะไรวะ
แล้วก็ตัวเนี้ยยอดฮิตเลยตัวเนี้ย
ใช่คาวบอย คาวบอยนี่น่าจะเป็นแรกๆนะที่ใช้ถ่านแบบ 2-3A อ่ะถ้าพวกนี้มันใช้ถ่านกระดุมหมด
เออลองถ่ายนะ
เนี่ยมัน
ยังเล่นได้ไหมเนี่ยพี่ต้องลองเนาะ
ไม่เคยว่ะ
เป็นไรเดี๋ยวผมไปลอง
ไม่รู้ว่าไอจออลูมิเนียมมันเสียเปล่า
ของแง้มอันนี้หน่อยนะพี่นะ
ดึง ไม่ต้องมันไม่ได้ล็อกหรอก
มันน่าลุ้น
มันติดผ้านี่แหละ เอากินไปล็อกเปล่าวะ
ลุ้นพร้อมกันเลยอึบเอ้ย ยิ่งแข็งยิ่งมีลุ้น ยิ่งแข็งยิ่งมีลุ้น อึบเอ้ยยิ่งดึงไม่ออกยิ่งมีลุ้น หายเหนื่อยเมื่อเห็นของเล่น ซื้อได้
สือแพง
3 ชุดจริงเนี่ย
ใช่
ชื่อกอล์ฟยังอยู่เลยพี่
ใช่อันนี้หุ่น
อันนี้มีชุดเดียว
ใช่อันนี้ของพี่
อ๋อ
ได้มาตอน แม่พาไปฉีดวัคซีนแล้วไปต่อรองชุดเนี่ย made in Japan ก็เลยได้มาคนเดียวเพราะคนอื่นพี่สองคนเขา
ลูกคนเล็ก
ให้ฉีดยาแต่โดยดีไงพี่ร้องไห้
อ่า
เขาก็เลยแม่ก็เลยอ่ะเดี๋ยวซื้อของเล่นให้
<laughs>
อันนี้คือของรักมากเลยนะ
อะไร
นี่ไง สมัยก่อนเนี่ย การ์ตูนนี่ไง
อืม อ๋อ
<laughs> นะความสุขในวัยเยาว์นะ
ใช่พี่ทั้งวันเลยเป๊ะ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 
ใช่ มันก็เล่นได้แค่เนี้ยมันไม่มีเราไม่มี มือถือเราไม่มี iPad เราไม่มีอะไรเราก็เนี่ยเราก็มีอย่างเงี้ย
เออ
ของพวกนี้ต้องซื้อขนมทั้งนั้นนะถึงได้นะเราก็โดนหลอกซื้อขนมไปเรื่อยๆ
อือหือเรียบ ซื้อได้
ไปเล่นป่ะ นี่มันก็ต้องใส่เข้าไปแล้วค่อยๆ ถ่ายไป เวียนหัวนี่แหละ
ไอ้สีเดียวกันตรงกัน
ใช่ใช่เราขูด
เนี่ย เล่นยังไงเนี่ยตัวนี้คุ้นๆนะ
ก็ได้นั่นแหละ
แค่เนี้ย
มันละชีวิตดึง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 อันนี้เป็นยิงเดี๋ยวนะจำไม่ได้นะดีดยิงดีดยิงนะ
เออ อืม นี่ตอนแรกไม่รู้เลยนะว่าสปริงซองใช่ไหมพี่เนี่ย
สปริงซอง มันพับเข้าได้นี่
เออ
อุ้ยปืนก็ฝืด
วางหักป๊อกนะพี่อ๋อ
นี่พับงี้แล้วมันก็ถอยหลัง พอถอยหลัง
โอ้จำได้แล้วเราเห็นหน้านี้เออนี่แหละสว่าน
มันวิ่งวิ่งแล้วมันก็จะดีดโบ๊ะเราออกมายืนอย่างนี้
อืม
แต่นี้หมดแรงแล้ว
<laughs> ET ซื้อสิครับ
ที
เฮ้ยนี่ที่มันเรืองแสงวะเนี่ยพี่
ใช่
เออ
ใช่มันมี6ตัวมี 6ตัว
มันจะเขียวๆนี่แต่ก่อนเนี้ย
ใช่ใช่มันก็จะ มืดไปตามกาลเวลา
อันนี้พี่ไปดูคอนเสิร์ตมาเหรอ
ใช่ใช่
ไอ้ยา
ตอนม.2 เอ้ย
โอ้นี่ฝาเขาเรียกอะไรนะ
ฝานะฝาแพนต้ามั้ง
ฝาน้ำอัดลม กล่องสุ่มอะไรวะเนี่ยอุ้ย
ขยับ
ตัวการ์ตูน
อ๋อ
กล่องสุ่มยกเลย อ้าวนี่พี่ก๊อฟเจอแล้ว
คืออะไร
ไมโล
อะไอตัวการ์ตูนนะ
อยู่นี่พี่
อ้าวอยู่ในนี้เหรออ๋อเออใช่ใช่ใช่เนี่ยแหละนี่แหละ
ใช่ไหม นี่กีฬาเนี่ยกีฬา
ใช่ ไอ เกมไอตารางเกมเดินมันอีกอะ มันอยู่แยกส่วนกันหมดเลยว่ะ
เห็นไหม ไม่ว่าจะอยู่ในตู้หรืออยู่ในลิ้นชักเราก็จะเจอของเล่นยุค 90 ทุกตู้นะครับ อันนี้ปั่นตั้งแต่เด็กใช่ไหมพี่
ใช่ เล่นกัน ดึงออกเลยดูเลย
สมบูรณ์ไหมพี่
มันก็อยู่ของมันได้นะ
ซื้อ ได้ ขึ้นมาดูชั้น 2 1โซน
โซนหลัง รถเข็นใช้ตั้งแต่เด็กอันนี้ของจริง อันนี้พวกพี่ใช้จริงๆ
ยันมืดนะวันนี้พี่นะ
ใช่ ยันหว่างยันหว่าง ไมโลเว้ยเออเนสเล่แหละไมโลของเนสเล่แหละ
ลังใส่นมอ๋อนี่
ปีไหนไม่รู้นะ
อีกห้องหนึ่งห้องลับสุดยอด ในบ้าน
บ้านขนม
กรีนสปอต
อ๋อ
อ้าวเจออีกใบแล้วพี่
อันนี้ครกน่าจะเป็นครก
ไม่ใช่ครกพี่โอ่ง
โอ้โหหนักว่ะ
จบวันที่2ไปต่อวันที่3เก็บตก สำหรับวันนี้ก็รื้อมาทุกซอกทุกมุมแล้ววันนี้มาเก็บงานอีกวันหนึ่งสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างพี่ก๊อฟผมมารื้อบ้านพี่นะ
เละเทะ <laughs> เก็บดีเก็บดี
อ๋อ
เรียบร้อย
ดีเรียบร้อยเลยพี่อย่าไปรื้อบ้านอื่นเขาจะได้แบบ เชิญให้เข้า
เรียบร้อยเรียบร้อยจริงเรียบร้อยจริง น้องขนไปเยอะมาก
ซอกทุกมุมโดนไปมาซื้อทั้งหมด3วันจบประมาณ 100,000 ได้
เยี่ยม
เคลียร์บ้านให้พี่เขา
คนอื่นไม่ให้เข้านะ ไม่มีใครได้เข้าบ้าน อันนี้พี่สวัสดิ์เนี่ย ขอบคุณมาก
ครับมาช่วยเคลียร์บ้านให้พี่สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ก๊อฟมาก
ขอบคุณครับ
ครับที่แบ่งของ ของเล่นอะไรเต็มไปหมด
ครับคุณชม
ขอบคุณครับพี่
อยู่กับพี่พี่ก็เก็บไว้ในตู้ อยู่กับกิจมันก็ได้หมุนเวียน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่มีของเก่าที่อยากจะขายส่งภาพมาทางช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยถ้าชอบคลิปของเราฝากกดแชร์และฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อยากให้เราปรับปรุงหรือทำคลิปแบบไหนมาร่วมพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยรับรองสนุกแน่นอนรอชมได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ